เก่ามันยังมีอยู่
มันวนทางไหนแล้ววะขึ้นทางนี้อ๋อเออมันก็เออรู้แล้วละ
ฮะ
โอ้โหเสียงโคตรดังเลย
เพราะว่าตัวเนี้ยกับตัว มันต่างกันแค่ แล้วก็ AR หน่อยเดียว
โอ้กลิ่นหอมกลิ่นใหม่ยังเลยอะ
ฮะ
หอมกลิ่นใหม่เหลือเกินรถอ่ะเออก็ชอบเลยหอมกลิ่นใหม่ใหม่
กินใหม่ ยังใหม่อยู่รถกี่เดือนเอง
แต่เมียบอกว่าอยากออกจริงก็เลยโอ้โหเหี้ยไม่ขัดความฝัน
เดี๋ยว แล้วเราดันเสือกทำเกียร์ reverse ด้วยนะประเด็นต้องจำเกียร์ใหม่อีกแล้ว
เออ
<laughs> เออ ลื่นใช่ไหม
สวัสดีครับก็เราจะมาพูดถึงเรื่องเจ้า BMW นะครับที่ผมขับอยู่เป็น S1000 นะฮะ RR ตัวใหม่นะครับก็จะเป็นโฉมปี 24 เนาะก็ก่อนที่จะตอนนี้น่าจะเป็นปี 25 แล้วที่มาใหม่น่าจะเปิดตัวแล้วล่ะก็ผมก็ได้ทำการมาลองขับจากเพื่อนนะครับผมก็ที่เขาออกตัวS1000 มามันเป็นตัวรถ dyno นะครับก็แล้วก็คือราคามันก็จะมีส่วนลดเยอะหน่อยกับกว่ารถปกติทั่วไปนะ ก็จาก feeling ที่ผมขับผมว่ามันก็โอเคครับคือรถเนี่ยมันดูแล้วมันหล่ออยู่แล้วครับด้วยคำว่าชื่อว่า S1000 เงี้ยเนาะแล้วก็เรื่องของระบบต่างๆที่มันมีมากมายเยอะแยะนะฮะก็ที่ยัดใส่มาเนี่ยก็เยอะมากเหมือนกันนะเยอะจนแบบว่า <coughs> ใช้กันไม่หมดเลยทีเดียวนะมีทั้งตั้งค่านู่นตั้งค่านี่นั่นนะฮะลมยางนู่นนั่นนู่นนี่เยอะมากจนผมเนี่ยไม่สามารถที่จะรีวิวได้บางช่องเขาก็อาจจะรีวิวแล้วว่า มันมีระบบอะไรบ้างมีอะไรบ้างเงี้ยคือแล้วมันมีโหมดภาษาไทยด้วยนะเว้ยคือมันดีตรงนี้แหละที่ว่า อย่างน้อยมันเหมือนเหมาะสำหรับคนไทยขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้ผมก็ทดลองในการขับขี่นะ ผมว่าก็โอเคครับ shifter เนี่ยผมว่าถือว่าเนียนนะ S พันเนี่ยฉายาคือ shifter เนียนอยู่แล้ว ตอกขึ้นตอกลงเนี่ยคือแบบมันลอยจังหวะที่มันตอกเนี่ยมันโอเค smooth แต่คือเรื่อง service เนี่ยคือจุกเหมือนกันนะ เห็นเพื่อนผมบอกว่าโดนมาเนี่ยก็ ประมาณ เท่าไหร่วะเกือบ6,000อะ service แค่ครั้งแรกอะคือโดนทีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกเปลี่ยนอะไรเงี้ยโอ้โห6,000กว่าเนี่ยนะขึ้นชื่อด้วยคำว่า BM นะโอ้โห service ทีขนาดแค่6,000โล6,000โลแรกประมาณเนี้ยโอ้โหโดนไปทีจุงๆไปเลยครับ ก็แต่ว่ามันก็ด้วยความว่าอันนี้ด้วยแหละ เป็นรถ performance ระดับแบบ BMW นะ แล้วก็ การขับขี่ผมว่าโอเคนะ รถมันถือว่ารถแรงจริง แล้วก็ถึงยังม้าเนี่ยอาจจะ ม้าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันเต็มหรือเปล่านะ อาจจะนะ ผมก็ไม่ชัวร์เนาะ แต่ ติดอย่างเดียวผมไม่ค่อยจะชอบตรงที่ว่าเซ็นเซอร์มันขึ้นเยอะไปหน่อย ขึ้นเตือนขึ้นนั่นขึ้นโน่นขึ้นนี่มันเยอะนิดนึง แต่ก็ถือว่าโอเคครับ ว่า ถามว่าเป็นรถที่ขับดูดีแล้วหล่อ ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งสำหรับแบบ เอาประมาณไหนดี ประมาณคนที่พอที่กำลังทรัพย์ที่แบบผ่อนจ่ายได้เงี้ยหรือคนที่แบบโอเคเงี้ย แล้วก็ตัวนี้รู้สึกว่าเขาบอกว่ามันมีปัญหาช่วงหนึ่งที่ตัว ลิ้นเร่งนะมันลิ้นวาล์วอ่ะลิ้นเปิดเนี่ยลิ้นมันเสีย มันน่าจะเสียฝั่งซ้ายหรือขวาผมจำไม่ได้ แต่นั่นแหะคือทาง BM เขาเคลมให้ เพราะถ้าเกิดเราไม่ไปยุ่งกับเครื่องยนต์นะของ BMW นะ ประกันเครื่องไม่ขาดเนี่ยเขาก็จะมีการเคลมให้เปลี่ยนอะไรให้ตามระยะ แล้วแถมระยะเนี่ยผมว่าถือว่ายาวเหมือนกันนะ5 ปีจนผ่อนรถหมดอ่ะ ถือว่าโอเคนะผ่อนรถหมดปุ๊บอาจจะไปทำอะไรก็ได้ ถ้าเกิดคุณไปขึ้นไปจูนเงี้ยมันก็เสียประกันเครื่องได้เงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้อง service ที่ศูนย์นะถึงจะประกันเครื่องตัวเนี้ยถึงจะอยู่ ถึงจะแบบ ถึงจะอยู่ได้เงี้ยถ้าเกิดไป service ที่อื่นเนี่ยคือประกันเครื่องขาดเลยทีเดียวนะ ก็มันจะมีข้อดีข้อเสียอย่างเงี้ยแต่ว่าระบบผมว่ามันเจ๋งดี BM ระบบเจ๋งดี แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ชอบนะชอบถ้าเกิดเงินเหลือ แต่คือ ไม่ไหวอะ <laughs> ขนาดนี้ก็จุกอะจุกเหมือนกันจุกมาก ก็ถือว่าลองไปใครอยากจะลองขับขี่ก็ ไปลอง test ดูดีกว่าเผื่อ BM เขามีเปิดให้ลอง test ขับขี่อะไรเงี้ยก็ลองดูครับผมแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมว่า เคยลองขอไฟแนนซ์แล้วจัดแล้วคือมันผ่านนะแต่ติดอย่างเดียวครับมันผ่านแต่ว่าต้องมีคนค้ำแล้วผมก็เลยเสนอผ่อนบอลลูนไปเงี้ยก็เลย ก็เลยแบบเสียดายอ่ะแต่ว่าอีกใจหนึ่งผมว่าก็ดีละที่ไม่เอามาเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดเราผ่อนไม่ไหวแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการ service เงี้ยที่ผมอาจจะแบบ ฉันไม่ไหวจริงๆว่ะอะไรเงี้ย แต่ว่ารถมันดีจริงๆรถขับ smooth ดีผมว่าโอเคนะ โอเคเลยล่ะก็ถือว่าการใช้งานหรืออะไรเงี้ยผมว่าตอบโจทย์อยู่ในการขับขี่ทั่วไปเงี้ยหรือจะไปขับ racing เนี่ยผมว่าโอเคนะ ก็ลองดูครับแต่ว่าผมไม่ไหวอะแต่ว่าลองได้ลองขับขี่แบบทางตรงลองซันแล้วผมว่าโอเคมันเจ๋งดี ก็ถือว่าสุดดีสุดดีนะโอเคครับผมฝากช่อง PM2 R Racing กันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ทำไม shifter เนียนจังวะ เฮ้ย เดี๋ยวว่าผมต้องไปจูนวะจูน shifter ใหม่หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เดิม
เดี๋ยวคือมีขึ้นเตือนอย่างนี้ด้วยเหรอ
ๆมีน้ำมันหมด
โอ้โห